ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้นะคะก็กลับถึงบ้านเรียบร้อยอีกแล้วค่ะ นั่งรถบัสนะคะ ทั้งขาไปขากลับค่ะทุกคน ไม่ได้นั่งรถบัสเป็นปีแล้วค่ะทุกคน แต่วันนี้มีอารมณ์ที่จะนั่งรถบัสนะคะ ก็เลยพาพี่ๆน้องๆนั่งรถบัสไปด้วยกันนะคะ รถบัสของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้เรามา รอรถบัสค่ะทุกคนพาทุกคนไปนั่งรถบัสกันนะคะ นั่งรถบัสไปแถวห้างข้างบ้านนะคะ ทุกคนหน้าตายังสดใสเลยค่ะ มาหน้าสดๆกันเลยนะคะวันนี้ แต่ดีค่ะอยู่ที่9องศานะคะ อยู่ที่9องศาค่ะ ป้ายรถบัสนะคะป้ายรถบัสของเรานะคะ
รอรถบัสด้วยกันนะคะ
ก็จะมีการบอกเวลานะคะทุกคน แถวบ้านนะคะจะมีเบอร์ 60A อยู่นะคะ จะวิ่งเข้าไปที่ สถานีรถบัสหรือรถไฟนะคะ วันจันทร์วันถึงวันศุกร์นะคะ โรงเรียนเปิดเทอมนะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์โรงเรียนปิดเทอมค่ะ จะต่างเวลากันนะคะ วันเสาร์นะคะทุกคนวันเสาร์ก็จะต่างเวลากับวันอาทิตย์เหมือนกันนะคะ หรือว่าวันหยุดต่างๆค่ะทุกคน นี่คือป้ายรถบัสของเรานะคะ ป้ายรถบัสข้างบ้านนะคะ ในหมู่บ้านนะป้ายรถบัสในหมู่บ้านค่ะ เป็นเบอร์ 60A นะคะทุกคน ฝั่งโน้นก็เหมือนกันนะคะที่คุณยายยืนอยู่นะ ก็จะมี ม้านั่งให้นั่งนะคะ บัตรขาเดียวค่ะทุกคน
นั่งได้นะคะ
บัตรขาเดียวจะแพงนะคะ 2 ยูโร 40 ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 86 บาทนะคะ ขาเดียวนะคะ นั่งได้เฉพาะในโซนของกรุงเวียนนาเท่านั้นนะคะ ออกจากเขตเวียนนานะคะก็ต้องซื้อบัตรใหม่นะคะทุกคน ค่ะเดี๋ยวเรามารอรถบัสด้วยกันนะคะ วันนี้นั่งรถบัสไปนะคะทุกคนเพราะว่า คุณสามีค่ะ คุณสามีไม่สบายนะคะ ก็เลยต้องออกไปธุระนะคะ ออกไปทำธุระที่ห้างแถวบ้านเนาะ ค่ะรอรถบัสกันนะคะ ส่วนชื่อป้ายนะคะ ชื่อป้ายของรถบัสนะคะก็จะเขียนไว้ข้างบนสุดเลยค่ะ ภายในหมู่บ้าน ก็ชื่อว่าไมเรเกอร์คาเซนนะคะทุกคนจากป้ายนี้นะคะก็นั่งไปประมาณ4ป้ายนะคะ4ป้ายก็จะถึงห้าง ข้างๆบ้านที่พาทุกคนไป เดิน เล่นวันก่อนนั่นเองนะคะของเราก็ยังไม่มาค่ะทุกคน
รอแล้วรออีกรถบัส
รอกันต่อไปนะคะ แต่ก่อนที่เราจะขึ้นรถบัสนะคะก่อนที่เราจะขึ้นรถบัส เราต้องใส่ หน้ากากอนามัยของเรานะคะ ไม่งั้นไม่อนุญาตให้ขึ้นรถบัสนะคะหนึ่งนะคะ
ไกลๆนู้นนะคะทุกคนอีกฝั่ง
รถบัสเข้ามาแล้วนะคะทุกคนแต่ฝั่งที่รออยู่นะคะ
รอแล้วรออีกพี่รถบัสของเรา
รถบัสยังไม่มาเลยค่ะเราก็ยังไม่มานะคะ มาสายค่ะมาไม่เป็นเวลาเหมือนที่ ป้ายเขียนบอกไว้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งพี่ก็ไปแล้วนะคะเมื่อกี้มาก่อนแล้วก็ไปก่อนแล้วค่ะ อีกฝั่งนี้ที่วิ่งเข้าเมืองนะคะวิ่งไปสถานี รถบัสแล้วก็รถไฟยังไม่มาเลยค่ะทุกคน รอค่ะรอ
มาแล้วค่ะทุกคนพี่เขาเลี้ยวออก
แล้วก็หนาวด้วยนะคะวันนี้ออกมาแล้วค่ะเห็นไหมคะ ค่ะไปนั่งรถบัสด้วยกันนะคะ มาค่ะนั่งรถบัสด้วยกันนะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ เดินข้ามสะพานไปนะคะทุกคน ข้ามสะพานไปค่ะ เราก็ถึงห้างที่วันก่อนนะคะมาถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูกันนะ มาช้อปปิ้งกันนะ สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้พาทุกคน นั่งรถบัสนะคะนั่งรถบัส ทัวร์เขต 23 นะคะทุกคนแต่ก็ไม่กี่ป้ายค่ะ จากบ้านไปก็ประมาณ 5 ป้ายนี่เองนะคะ ก็ถึงห้างที่วันก่อนไป เดินเล่นแล้วก็ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูกันนะคะ ค่ะวันนี้ก็ช็อปมา ไม่เท่าไหร่นะคะทุกคนได้มาถุงเดียวเองค่ะ ได้มาถุงเดียวเองนะคะ หมดไปก็ไม่กี่พันบาทนะคะเป็นของใช้ค่ะ ของใช้จำเป็นนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันหลังนะคะ ทุกคนมาดูกันนะคะ ว่า จะพาทุกคนไปทำอะไรต่อนะคะ คือว่า วันนี้นะคะ อยากนั่งรถบัสนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณสามีไม่ค่อยสบายค่ะทุกคน ก็เลยให้พักผ่อนอยู่บ้านนะคะ ก็เลยออกไป คนเดียวค่ะวันนี้ ก็เลยนั่งรถบัสพาพี่ๆน้องๆนั่งรถบัสไปด้วยกันนะคะ ลงจากรถบัสแล้วก็เดินก็จะถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ ฝากขนมไว้ให้ด้วยนะคะ ขนมชอบตกหล่นมากเลยค่ะช่วงนี้ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ขนมนี่ชอบตกหล่นมากเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ รักกันให้มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ